ทุกตีสามตรงเป๊ะ เสียงเห่าโหยหวนของเจ้าหลง หมาวัดขาเป๋ จะดังสนั่นไปทั่วโบสถ์เก่า จนชาวบ้านขวัญผวา ไม่มีใครกล้าเดินผ่าน เพราะทุกคนปักใจเชื่อว่ามันเห็นผีจนเสียสติไปแล้ว แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่น่าขนลุกและซึ้งใจยิ่งกว่านั้น คืนหนึ่ง ขณะที่เก่ง เด็กวัดตัวน้อย นอนหลับสนิทอยู่ริมระเบียงไม้ เงาดำทมิฬรูปร่างประหลาด ค่อยๆ คืบคลานออกมาจากซอกกำแพงโบสถ์ มันกำลังจะพุ่งเข้าหาเด็กชายอย่างไร้เสียง ทันใดนั้น เจ้าหลงที่เคยถูกมองว่าบ้า กลับแยกเขี้ยวขู่คำรามลั่น แววตาที่เคยซื่อสัตย์กลับดุดันประดุจนักรบ มันพุ่งร่างขาเป๋ๆของมันเข้าขวางทางเงาดำนั้นอย่างไม่คิดชีวิต ภาพจากกล้องวงจรปิดสั่นไหว แสดงให้เห็นจังหวะที่เจ้าหลงกระโดดตัวลอยกลางอากาศ เข้าปะทะกับความว่างเปล่า ที่ดูเหมือนมีพลังงานบางอย่างมหาศาล จนมันกระเด็นล้มลง แต่ก็ยังลุกขึ้นมาเห่าสู้ไม่ถอย จนเงามืดนั้นสลายหายไปในที่สุด เจ้าหลงไม่ได้เห่ากำแพงเปล่า แต่มันกำลังสู้กับภัยร้ายลี้ลับ เพื่อต่อลมหายใจให้เด็กคนหนึ่ง เช้าวันต่อมา เก่งตื่นขึ้นมา ลูบหัวมันด้วยความรัก โดยไม่รู้เลยว่า รอยแผลใหม่บนตัวเจ้าหลง คือหลักฐานของฮีโร่สี่ขาที่ยอมแลกชีวิตปกป้องเขาไว้ในเงามืด เพราะสำหรับหมาวัดตัวนี้ ความซื่อสัตย์ยิ่งใหญ่กว่าความกลัวเสมอ